ลัคนากรกฎ การงานของคุณช่วงนี้นี่คือคุณต้องเดินทางไปนู่นมานี่เยอะ เยอะแยะเลยนะคะ เรียกง่ายๆว่าชีพจรลงเท้าเลย และที่สำคัญเนี่ย สิ่งที่เป็นพิเศษก็คือใครที่ทำงานเกี่ยวกับขนส่งหรือการเดินทางอันนี้มันจะนำพาความสำเร็จมาให้คุณมากเป็นพิเศษ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหรือคุณรู้สึกว่าโอ๊ยฉันต้องเดินทางบ่อยอันนี้ สิ่งที่ควรระวังก็คือดูแลความปลอดภัยแค่นั้นเองนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็ ทำให้ดีที่สุดแค่นั้นเองค่ะ การเงิน ช่วงนี้คุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะ และที่สำคัญเงินตรงนี้เนี่ยมันก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนี่เอง คุณแค่ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังค่ะ แล้วก็เก็บหอมรอมริบให้ดี สิ่งเหล่านี้ก็จะนำพาให้คุณเนี่ยมีเงินก้อนเงินเก็บอะไรมากมาย เบียนตาก็อวยพรขอให้เงินเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ความรักคนมีคู่ ยิ่งนานวันไปอยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ย คุณกับคนรักก็จะยิ่งรักกันมากขึ้น มีความเข้าใจกันมากขึ้น อันนี้เป็นข้อดีขอให้ความรักของคุณทั้งคู่มีความสุขมากๆนะคะ หากใครอยากรู้ชีวิตฉันเป็นยังไงถ้าเข้ามาหาบีค่ะ ชีวิตดีๆกับบียันตรา ฝากกดติดตามบียันตราด้วยนะคะ